สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาสิริสายพฤกษ์
ดิฉันนางสาวสุกัญญาสุสนีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนองาน Mix and Match for Market ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรานำมา Mix and Match ก็คือน้ำหอมและกระเป๋าตังค์ คุณลักษณะของน้ำหอมมีความติดทนนาน มีกลิ่นหอม มีเอกลักษณ์ ส่วนกระเป๋าตังค์สามารถพกพาสะดวกและมีความทนทาน เราได้ create 3ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเลยก็คือรองเท้า โต๊ะ และยากันยุงแบบจุดและแบบสเปรย์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกนะคะจะเป็นยากันยุงแบบจุดและแบบสเปรย์นะคะ คุณลักษณะนะคะ ฉีดได้พกพาสะดวกแล้วก็ติดทนนะคะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะคุณค่าที่ผู้ใช้จะได้รับ ไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีตกค้าง ใช้ได้ทั้งเด็กและก็สัตว์เลี้ยงค่ะ ใช้ง่ายพกพาสะดวกใช้ได้ทั้งในบ้านนอกบ้านหรือเวลาเดินทางนะคะ มีกลิ่นหอมไม่ฉุนเหมือนยากันยุงทั่วไปนะคะ ไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ระคายเคืองผิวค่ะ ใช้ได้นานประสิทธิภาพสูง ไม่ต้องซื้อเปลี่ยนบ่อยแล้วก็ป้องกันยุงได้จริงค่ะ
ทางเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ